ต้นแขนท้องขา ผิวส่วนเกินหรือว่าบริเวณรอบหัวเข่าทำไมเราต้องทำให้หัวเข่าเรากระชับหรอ
เราก็จะทำเป็นตัว Ultraformer MPT นะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมจะพาทุกคนไปทำหน้าไปพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้พิมมีนัดที่ Dermaster คลินิกประจำของพิมก็จะมีการไปดริปวิตามินผิว แล้วก็ไปทำหน้ายกกระชับหน้าด้วย เพราะตอนนี้รู้สึกว่าหน้าอ้วน โอเค ก็ไปดูกันนะคะว่า One Day at Dermaster ของพิมจะเป็นยังไง รอรถมารับแป๊บนึง
อันนี้ก็ถึงแล้วนะคะแล้วพิมไม่เคยมาที่ Dermaster สาขาเอกมัยเลยแล้วคือสาขานี้ใหญ่มาก แต่จริงๆ Dermaster ก็คือใหญ่ทุกสาขา มีที่จอดรถทุกสาขา แล้วเป็นที่จอดรถที่แบบเป็นของบริเวณเขาเลยแล้ว Dermaster คือแบบเดินทางสะดวกทุกที่เลย อาจจะไม่ได้ติด BTS ขนาดนั้นในทุกๆสาขาเนาะ แต่ว่าสามารถที่จะเดินหรือว่าสามารถที่จะต่อแบบรถมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ มันไม่ได้ไกลจาก BTS นะ แล้วก็ถ้าใครขับรถก็คือหาที่จอดได้เลยข้างหน้า Dermaster เลย ไม่ต้องไปจอดที่อื่น ไม่ต้องแบบให้มันยุ่งยากนะคะ มาที่ Dermaster ก็จบเลยนะคะ แล้วคือสาขาเอกมัยแบบ ใหญ่มากอะ วันนี้ก็จะดริปวิตามินแล้วก็จะทำเป็นตัว Ultraformer MPT นะคะ จริงๆคือ ถ้าใครแบบติดตามพวกหัตถการของพิมมาตลอดอะพิมจะบอกว่าพิมอะชอบทำ Ultraformer มากนะคะ คือทุกอย่างของปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นหย่อนคล้อย มีริ้วรอยเล็กๆ หรือว่าในเรื่องของผิวแบบไม่กระจ่างใสรูขุมขนอะไรเงี้ย Ultraformer เขาช่วยได้นะคะ ก็ชอบมากๆ แล้วก็ทำแต่ที่ Dermaster รอก่อนนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะรอนะคะให้วิตามินประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็รอชิลๆไปนะ ซึ่ง Dermaster ห้องดีทุกที่เลยอะเอาจริงๆถ้าใครไปย้อนดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นเลยนะคะว่าห้องที่เรามาดริปวิตามินหรือว่าจะทำหัตถการต่างๆนะคะ ที่ Dermaster คือสุดยอดนะ เดี๋ยวรอนะคะชิลๆแล้วก็ให้คุณหมอมาทำ Ultraformer เดี๋ยวเจอกัน ทุกคนก่อนที่พิมจะทำ Ultraformer MPT นะคะ คือทุกคนดูเครื่องนี้ดิ มันคือเครื่องที่ชื่อว่า Vecta 3D นะคะ คือตัวเนี้ยเขาจะถ่ายรูปเรา ซึ่งมันก็จะมีกล้องแบบ 3 ด้านเลย ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านหน้านะคะ เขาก็จะทำการถ่ายรูปเรา แล้วเขาก็จะทำให้มันเป็น 3D ทุกคน เพื่อที่คุณหมอเนี่ยจะได้เห็นปัญหาของเราแบบชัดที่สุดเลยนะคะ ว่าเราควรจะเติมตรงไหน เราควรจะแก้ตรงไหนบ้างนะทุกคน เอาจริงๆเป็นนวัตกรรมที่พิมไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะคะ ถ้าไม่ได้มาที่ Dermaster แต่ว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าบางทีอะเนาะ เรามองจากตาเปล่าของเราอะแล้วบางทีแบบมันอาจจะเฮ้ยตรงนั้นเราอาจจะไม่เห็นเราอาจจะ miss บางอย่างไปบ้างนะคะแต่อันนี้พอมันทำออกมาเป็น 3D อะทุกคนเห็นทุกมุมเลยว่าหน้าเราแบบหย่อนคอยหน้าเราไม่เสมอกันหน้าเราแบบดูไม่เท่ากันนะคะหรือว่าฝั่งนึงเนี่ยเหนียงลงมาแล้วนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเปิดประสบการณ์มากๆเลยแล้วก็แบบตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ทำเราไปดูกันนะคะว่าทำ Ultraformer MPT แล้วจะเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นมากไป
ลองมองตรงนะคะ เนี่ยอิ่มเลยเห็นปะแต่ครั้นี้ดูตกนะยิ่งถ้าถ่ายในกล้องก็จะเห็นชัด ไหมแต่พออิ่มปุ๊บเนี่ยทำให้ข้างนี้มันดูเนี่ยตรงนี้มันฟูฟูขึ้น ถ้ามองดีๆเนี่ยเนื่องจากว่าพอนี้มันสูงขึ้นเนี่ยรอยข้างนี้เลยดูน้อยเห็นปะแต่รอยเนี้ยพอไม่มีมันดูตกมาเงาข้างนี้กลับเยอะขึ้นนะเหมือนเล่นกระแสเงา ข้างนี้เขาก็เลยดูมีเงามากขึ้นพอเงามากขึ้นนี่มันตกร่องแก้มก็จะมาแล้วด้วยซ้ำไปเนี่ยนะเอาตรงนี้ลงทำกรอบนี้ให้ชัดมากขึ้น แล้วก็ยกอัด ให้มันดูหน้าไม่บานออก
ว่าเอาที่คุณหมอว่าหนูสวยเลยนะ
สวยอยู่แล้วถ้างั้นกลับไม่ต้องทำ หน้าอย่างนี้ทำง่ายอ่ะเพราะสวยอยู่แล้วไงพอสวยแล้วทำมันก็สวยไม่ต้องทำอะไรเยอะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ทำ Ultraformer MPT มาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ราคาก่อนเพื่อนๆน่าจะอยากรู้ราคา 300 ช็อต 19,900 บาท ก็แนะนำว่าถ้าใครที่อยากไปทำนะคะ แล้วเห็นคลินิกที่ราคาถูกมากๆอะไรเงี้ยอย่าสนใจแค่โปรนะ ต้องดูด้วยนะคะว่าใครทำหรือว่าเครื่องเนี่ยได้มาตรฐานไหมเนาะแต่ว่าถ้าอยากมั่นใจที่บริการดีแล้วก็ไว้ใจได้นะคะ พิมก็แนะนำ Dermaster เลยอันนี้คือไม่ได้มาขายคลินิกเขาอย่างเดียวนะ แต่ว่าพิมทำของ Dermaster มาประจำจริงๆ ตอนแรกกับพิมจะมีเหนียงค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้คุณหมอเขาก็มีการยกกระชับขึ้นไปนะ ให้มันมีความเก็บเหนียงเข้าไปหน่อย Ultraformer MPT ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาอะเทียบเท่าการผ่าตัดเลย แต่ว่าไม่ต้องพักฟื้น ซึ่งที่ Dermaster นะคะทำเทคนิค Surgeon Line นะคะ นั่นก็คือการยิงเข้าตามลายกล้ามเนื้อนั่นเอง ต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเพราะเขาก็จะรู้แบบพวก anatomy ของหน้าเราหรือว่าของร่างกายเราเนาะซึ่งคุณหมอที่พิมพ์ทำนะคะ ก็ยิงมาถึงคอเลย เพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้าหน้าเราตกจริง ๆ แล้วอะคอเราอะตกหน้าเราก็เลยตก ถ้าเพื่อนๆเห็นใน footage นะคะ ก็คงจะเห็นว่าพิมพ์อะจะโดนยิง จะโดนยิง จะโดนยิงที่คอก่อนนั่นเองนะคะอุ้ยน่ากลัวทุกคนทำละกันทำที่คอก่อนนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาก็จะยกคอไปด้วยเลยคนเราต้องสวยถึงคอเลยนะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะใน information เนี่ยเขาบอกว่าเหมาะกับผู้ที่ต้องการกระชับสัดส่วนในบริเวณหน้าท้อง สามารถที่จะทำที่หน้าท้องก็ได้นะคะ ต้นแขนท้องขา ผิวส่วนเกินหรือว่าบริเวณรอบหัวเข่าทำไมเราต้องทำให้หัวเข่าเรากระชับหรอ ในบางคนอาจจะมีปัญหาแตกต่างกันไปเนาะก็เป็นข้อมูลใหม่แล้วกันว่าเราสามารถทำให้หัวเข่าเราสวยได้ด้วยมาคำถามต่อไปว่าเทียบเข้ากับการผ่าตัดขนาดนี้เจ็บไหม จะบอกเลยว่า Ultraformer MPT เจ็บน้อยกว่า Ultraformer 3 จริงๆอ่ะคุณหมอบอกว่า MPT อ่ะมันไม่ต้องไปอายาชา เพราะว่ามันทำมาเพื่อให้ลดความเจ็บ ก็มีความรู้สึกจี๊ดๆแหละ ถ้าไม่โดนกระดูกมันจะไม่เจ็บนะคะ คือมันจะมีบางส่วนที่ถ้าโดนไปมันจะมีความจี๊ดขึ้นมาถามว่า MPT นะคะมันเห็นผลเมื่อไหร่ เห็นผลตั้งแต่หลังทำโดยทันทีเลย ตอนนั้นพิมพ์ทำไปอะข้างนี้พิมพ์มีการยกกระชับเลย และมันมีความเล็กลง หลังจากที่พิมพ์ทำเสร็จวันนั้นเนี่ยตอนเย็นพิมพ์มีอีเวนต์ต่อ พิมพ์ก็กลับมาแล้วก็แต่งหน้าแล้วก็ออกไปอีเวนต์ได้เลย ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ หรือว่าถ้าอยากให้พิมพ์ทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้พิมพ์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ